บอยยุทธโมโต้ครับขึ้นนำครับสามหนึ่งครับ
โอ้โหเอาครับ
ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับทางด้านเจ๊จอยครับตอนนี้ก็ยังตากแดดอยู่ครับ
อยู่ที่ผู้ใหญ่สันครับ นี่ครับผู้ใหญ่สันครับ เซตบอลสั้นขยับมาใหม่ครับย้อนกลับคืนมานี่ครับจะได้เซตกลับคืนมาครับ
ว่า เอาครับจะได้เปิดเกมขึ้นมาครับสำหรับทางด้านทีมงานของทางด้านบอยยุทธโมโต้
โอ้โหเอาแล้วครับของทางยา
ไปที่มนุยครับ
มีอุ้ม
เข้ากลางเสียบอลผู้สินไม่ว่าอะไรครับซ้ายปาดเข้ามาจับด้วยขวาแล้วมีพื้นที่จังหวะนี้สัญญาณ
ยกขึ้นมาครับ ผู้ใหญ่สัน ผู้ใหญ่สันครับลูกบ้านบอกว่า น้ำท่วมหน้าบ้านกลับไปดูแลลูกบ้านด้วย
น้ำมาน้ำเจ็บบ้าน้ำอ่ะ
โอ้ เอาครับไปกันต่อครับอยู่ที่ ยามิอุ้มในครับล่องน้ำสีเหลืองๆนี่นะครับโอ้โหพบกับสีแสดอย่างทางสปีดไอที เอ็กซ์ สามสอง
โอ้คุณหญิงวิลาวันนะครับ
เอาละครับนี่
หน้าประตูโชบมาโชบหน่อยหน้าประตูอ่ะโชบ
หญิงวิลาวัน
ศัตรูครับยังทำอะไรไม่ได้นะว่าดู
หน่อย
ทวนหงสานะครับ
ชั้น ดูเชิงดูจังหวะกันอยู่ครับ
เราไม่มีนะครับเราไม่มีไลฟ์
สวยอ่ะ
มาจากสนามครับหนึ่งสองตัดเข้ามาด้านในเอาตัวรอดไปได้ครับพยายามตรงนี้ปั๊มบอลอยู่
สดครับสามสนามนะครับ สี่ห้าหกไม่มีนะครับมีหนึ่งสองสามนะครับ
แล้วก็
มีแค่สามสนามนะครับไลฟ์สดนะครับพี่น้อง
ไม่มีปัญหาครับตรงนี้อาจารย์บอกว่าให้เล่นต่อไป นี่ยับมาแล้วว่าเซตกลับมาใหม่ครับอยู่ที่ผู้สาประตูครับสเปดไอที ค่อยๆขยับบอลแล้วขณะเส้นบางเหลี่ยมนี้
ทดเวลาหนึ่งนาที
เอาเลยตามมาเก็บแล้วดูจะหนี นี่ครับเอา
หนึ่งนาทีต่อจากนี้ไป
บอลเล่นกันครับมาแล้วครับบางลี่
กับสกอร์ที่ นี่ครับบอยยุทธโมโต้นั้นนำอยู่
นี่แหละครับเอาละตัวนี้ครับมาเซตบอลลงมาไม่พลาดมาก้าวซ้าย
ที่สามประตูต่อหนึ่งและซ้ายซ้ายโอ้โหว่ะฉลับออกหลังไป
มองแล้วครับ ลงไปย้อนกลับมาอยู่ที่จังหวะนี้ครับยกตัดขึ้นมาจังหวะนี้เป็นพาสามซอนี่ละสปีดไอทีครับตามมาเคลียร์สกัดไม่ได้ดูดิครับบอลยาวๆมาจังหวะนี้ย้อนกลับมา ว่ากันใหม่ครับผู้ใหญ่สันยกยาวครับบางเล่มานี่แล้วครับตามมาเก็บไว้ได้ครับนี่แล้วมาหนึ่งสองหนึ่งสองเอาไม่อยู่ตามมาจิ้มบอลออกข้างครับ
สนามที่สองครับสอศิลาชัย
ดูกันต่อครับเอาละครับบอลด้านข้างอ้าว
มาแล้วอยู่ขวามือ สอศิลาชัย
ยามีอุ๊ก